ก้มเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดินปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูเพชรีสินกำแพงหรือครูจ้านะคะเป็นครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 4 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 37 แล้วนะคะ ที่เรามาพบกันสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตามแผนการจัดประสบการณ์ หน่วยเติบโตเพราะเมล็ดข้าวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังการคุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ
มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำอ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 ำมากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำอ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 ำ
เด็กๆก็ฟังเพลงจบกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปเรียนรู้ขั้นตอนการทำนากันนะคะ โดยในขั้นตอนแรกก็คือการไถนา ชาวนาก็จะไถนาเพื่อเป็นการเตรียมดินสำหรับไว้ปลูกข้าวนะคะ แล้วเมื่อเตรียมดินเสร็จเนี่ยเราก็จะทำการปลูกข้าวหรือเราเรียกว่าการดำนาค่ะ แล้วเมื่อรอจนข้าวโตเต็มที่แล้วนะคะ ชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวไว้แล้วก็นำไปเก็บไว้ในยุ้งฉาง เพื่อไว้ขายหรือว่านำไปสีเพื่อรับประทาน หรือว่าไว้ทำพันธุ์ในปีต่อไปค่ะ ต่อไปเราไปดูลักษณะของต้นข้าวกันนะคะ ต้นข้าวนะคะก็จะมีรวงข้าวนะคะ ก็จะเป็นส่วนของช่อดอกของข้าว เป็นส่วนที่เราเนี่ยจะเก็บเกี่ยวเพื่อนำมารับประทานค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นใบข้าว ใบข้าวก็จะมีลักษณะเรียวยาวนะคะ สีเขียว ต่อไปจะเป็นลำต้นค่ะ ลำต้นก็จะมีลักษณะเป็นโพรงตรงกลางนะคะ แล้วก็จะเป็นปล้องค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นรากนะคะ มีลักษณะเป็นฝอยอยู่ใต้พื้นดินนะคะ เพื่อที่จะยึดลำต้นกับดินค่ะ รู้จักลักษณะของต้นข้าวกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปดูลักษณะของเมล็ดข้าวกันค่ะ ประเภทแรกเลยก็คือข้าวเปลือกนะคะ ก็จะมีลักษณะเรียวยาวนะคะ แล้วก็มีเปลือกหุ้มสีน้ำตาลนะคะ ผิวหยาบค่ะ ส่วนข้าวสารนะคะก็คือข้าวเปลือกที่เราเอาเปลือกออกแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวเรียวยาวค่ะ ผิวเรียบค่ะ ซึ่งข้าวสารก็คือข้าวที่เรานำมาหุงเพื่อรับประทานนะคะ เมื่อเราหุงเสร็จแล้วเราจะเรียกว่าข้าวสวยหรือข้าวสุกนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูชนิดของข้าวกันนะคะ ข้าวก็จะมีด้วยกันมากมายหลายชนิดเลยค่ะ ไปดูอย่างแรกกันเลยนะคะ ก็คือข้าวขาวนะคะ ก็จะเป็นเมล็ดขาวยาวเรียวนะคะ เวลาที่สุกแล้วเนี่ยก็จะร่วนไม่ติดกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะ ก็จะมีลักษณะเรียวยาวสีขาวเหมือนกันนะคะ แต่เมื่อเราหุงสุกแล้วเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมค่ะ ต่อไปเป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวก็จะมีลักษณะเรียวยาวสีขาวเหมือนกัน แต่ว่าเวลาที่สุกแล้วเนี่ยข้าวก็จะมีความเหนียวนะคะ เราก็จึงเรียกว่าข้าวเหนียวค่ะ ต่อไปเราไปดูข้าวเพื่อสุขภาพกันนะคะ ก็จะเป็นข้าวที่ไม่ขัดสี ให้สารอาหารเยอะแยะนะคะ แล้วก็มีกากใยอาหารมากค่ะ อย่างเช่น ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวแดง แล้วก็ข้าวก่ำเป็นต้นค่ะ ต่อไปเราก็ไปดูอาหารและขนมที่ทำมาจากข้าวนะคะ ข้าวก็สามารถที่จะนำมาทำอาหารรับประทานได้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่น ข้าวผัดกุ้ง ข้าวต้มหมู โจ๊ก ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ซูชิ แฮมเบอร์เกอร์ มักกะโรนี ราดหน้า นอกจากนี้นะคะเราก็ยังสามารถเอาข้าวนะคะ มาแปรรูปทำเป็นขนมต่างๆได้ด้วยค่ะ อย่างเช่น ขนมปัง ข้าวแตน ข้าวต้มมัด ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวหลามค่ะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้จบกันไปแล้วนะคะ ข้าวมีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆรับประทานข้าว ก็อย่าให้เหลือทิ้งนะคะ รับประทานให้หมดนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ